โอเคท่านผู้ชมวันนี้เรากลับมาสู่เกม VALORANT กันนะท่านผู้ชม เป็นเกมหมาท่านผู้ชม <laughs> สำหรับผมมันเป็นเกมหมา <laughs> เจอแต่ไอ้พวกโปรทั้งนั้นเลย ไอ้พวก pro player อะผมลองเข้าไปเล่นแล้วเออไม่ใช่ที่ผมกลับมาเล่นในเกมนี้เพราะไม่ใช่เพราะอะไรหรอกเพราะรู้สึกอยากจะเล่นยังไงก็ไม่รู้ <laughs> แล้วผมลองเข้าไป test test ดูแล้ว ตายอย่างหมา ทำไมมันมีแต่ไอ้พวกโหดๆกันทั้งนั้นก็ไม่รู้ไอ้พวกเกมเนี้ย ลูกกระสุนแม่งก็ยิงก็โคตรเบี้ยวเลยอ่ะ โอเคโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมดีกว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมตายยังหมายังไง โอเคโอเคไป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 
Reloading.
มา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  ไอเกมหมาเนี่ยมา คือไอเกมเนี่ยมันมีแบบผมโคตรขัดใจอยู่อย่างหนึ่งอ่ะคือมันจับคู่เนี่ยแหละ คือการจับคู่ของมันมันไม่มันไม่คิดการจะไต่ตองสักหน่อยเลยอะระหว่างเวลแปดสิบกับเวลหนึ่งเนี่ย ไอ้เหี้ย เวลแปดสิบเจอเวลหนึ่งชิบหายอะ โอ้ย ไม่คิดจะปรับปรุงเลยเหรอไอ้ตรงเนี้ย ขอระบบที่แบบจับคู่แบบสมน้ำสมเนื้อกันหน่อยไม่ได้หรือไง และเกมเนี้ยแม่งเจอแต่ไอ้พวกยิงแม่นๆมึงจะแม่นอะไรกันขนาดนั้นก็ไม่รู้ ไม่ไม่โดนหัว มา เดี๋ยวเดี๋ยว โดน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 กูโดนกูไอ้เหี้ยกูตัวนึงกูพอใจเกมเนี้ย เลือดเหลือสิบ
Spike down B. One enemy remaining.
เอ อยังดีที่หูฟังกูดีอ่ะ
Flawless. That jet is all big, no skill.
ยังดีที่หูฟังกูดี
She's I'm out of here.
มาสิวะ กูยิงไม่แม่นแต่หูฟังกูดีว่ะ กูดักได้ ไอ้เหี้ย มาดิมาดิมาดิ มาดิวะ
I'll find you.
มันอยู่ตรงนี้มัน มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
I can't. They're blinded here.
เออสองตัวเลย โอ้ยขาดเลยโอ้ เอาดิ เออเอาดิเอาดิ
Last player standing.
เฮ้ยเวลแปดสิบก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าวะ โอ้ย
One enemy remaining.
เฮ้ยเกมนี้กูมาดีเว้ยเกมนี้มาดีไอ้เหี้ยสองเกมที่แล้วกูตายอย่างหมาเลย กูซื้อโล่ก็กูซื้อโล่ก็หมดแล้ว
So hard to find partners with your
ที่จริงโล่เนี่ยไม่จำเป็นเลยนะเนี่ย
experience.
กูโดนยิงยังไงกูก็ตายอยู่ดิ แค่ช่วยให้ตายยากขึ้นแค่นั้นเอง วาง warp นี่ก่อนกูก็ลืมไปเลยเว้ยตัวนี้กูมี warp ได้ยินเสียงว่ากูได้ยินเสียงเท้า ได้ยินสะได้ยินเสียงเท้าตรงเนี้ย นี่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 กูได้ยินเสียงเหยียบทรายนะ
That's a good spot.
โอ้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 กูยิงตัวโผล่มาจากไหนอีกสอง
Last player standing.
ไอ้เหี้ย โอ้โหพระเจ้าจอร์จ มันแย่มากอ่ะ
As much as this world hurt me, it's mine,
Go, go, go!
and I will kill to defend it.
เอ้ยนี่กูขึ้นอยู่ที่หนึ่งได้ยังไงวะเนี่ย กูอยู่ที่หนึ่งเนี่ยอนาคตทีมเนี่ยยอดแย่เลยนะ เป็นไปได้ยังไงวะเนี่ยกูอยู่ที่หนึ่งเนี่ย โอ้โหพระเจ้า
Who will I spot first?
กูอยู่ที่หนึ่งเนี่ยแปลว่าทีมเนี่ยแย่สุดๆเลยนะ
Still in sight.
เออ
Not your best.
โอ้ยไอ้นี่ก็แม่นจังเลยเฮ้ยมึงอย่าแม่นหาเลยมึงก็หลอยไม่โดน กูอยากจะท้อ กูว่ากูก็เล่นเหี้ยแล้วนะ
Last player standing.
You will not kill my allies.
เออ
Enemy down.
Spike planted.
Uh.
มีชุบชีวิตไหม
Uh.
เออเอาแม่งหน่อยดิเอาแม่งหน่อยดิ ชุบชีวิตเพื่อนนะเพื่อน ชุบใครอะน่ะ เอาไอ้ยี่ไปชุบกู เอามึงชุบกูมาตาย
Last player standing.
โอ้โหกูเหลือละเกื้อนจริงๆไอ้เหี้ย เออ
Can't use this yet.
One enemy remaining.
มึงชุบแล้วกูขยับไม่ได้ อืมเออ
Once more into battle. I'm not tired. Are you?
แม่งไอ้ตายยับหมาเลย มาปันตีกูหน่อยดิ มีโอกาสห้านัด
They are so dead.
Where are you?
Still in sight.
Reloading. Bring them down.
Reload.
It's you and me.
โอ้ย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 มึงมาดึกดึกอะไรกับกูเนี่ย ไอ้มันไม่ตายอ่ะโดนไปนัดหนึ่งแล้วมันไม่ตายเออไอ้เหี้ย ไม่เห็นอีกตัวหนึ่งเหรอ
Reloading.
Enemy down. Last player standing.
โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงมาหนึ่งหนึ่งกับคนที่มีแค่พกเนี่ยนะ หนึ่งหนึ่งถูกตัวซะด้วย ได้ยินป่ะเออไอ้นี่หูฟังดีไอ้นี่หูฟังดี
One enemy remaining.
เออ
My old friend.
Thirty seconds left.
อ้าวเปิด ไอ้เหี้ยเกือบจะสวยแล้วเกือบจะสวยแล้ว กูเหลือทาง แล้ว
I don't have a single life word save.
ทีมไหนที่กูขึ้นเป็นที่หนึ่งเนี่ย ทีมนั้นน่ะ
Can someone get this?
ยับหมาแล้วกูบอกเลย ไอ้เหี้ยเอ้ย
A gift.
โอ้โห
Ah.
โอ้โห ว่าข่วย ว่าข่วย ว่าข่วยจริงๆ ไอ้เหี้ยกระโดดยังไม่ได้เลย
Last player standing.
เอ้ยสารเล่นทีม
Spike planted.
ฝั่งนี้มันมีแปดสิบกับเก้าสิบห้าอยู่สองตัวน่ะ ทำไมวะทำไมกูเจอแต่ทีมฝั่งนู้นไม่โหดตลอดวะ ตัวอะไรวะเนี่ยน่าจะดี อืมปืนแม่งน่าจะดีไว้เฮ้ย เอ้ยเก่งเว้ยเก่งเว้ย
One enemy remaining.
เราต้องรีบไปแล้วเราต้องบวกแล้วเพื่อน
Don't rush me.
ทันเปล่า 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 โอ้โหเฮียปลายนิ้ว อย่างน้อยกูว่ามีทีมีคนโหดอยู่คนหนึ่งอะวะ คือที่หนึ่งป่ะมึง อะ
I'm the last thing they'll see before they die.
เออ มันคือที่หนึ่งละ ไม่ได้เกมยับหมาละไอ้อะ มามาเอาจริงเอาจังแล้วมามามา ไปตลกมาบ้ากันไปละเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูคนคนบ้าเอาจริงจะเป็นยังไงไอ้เหี้ยยืนยิงไอ้เหี้ย มันยิงให้โหดกันยังไงวะ ได้ยินเสียงอะได้ยิน เนี่ยแม่งเอาอีกแกแม่งเอาอีกแก โลไอ้เหี้ยโล ไอ้เอากูนึกว่าเพื่อนไอ้เหี้ย
You will not kill my allies!
โอ้กูก็นึกว่าเพื่อนแม่งเอ้ย เอ
Last player standing.
อ มันนั่งแล้วมันจะช่วยยิงแม่นขึ้นใช่ไหม แม่งเห็นแม่งนั่งยิงโดนโดนนั่งยิงตลอดเลย
Neon stop.
ไม่ต้องคิดจะกู้หรอก บึ้ม โอเค นี่เนี่ยกูได้ยินเสียงนะ กูได้ยินเสียง
Hi! I'm pissed!
ใครมาเฮ้ย
Enemy spotted B.
ช่วยกูยิงดิมึงก็ช่วยกูยิงดิ กูก่อแก แล้วไอ้เหี้ย
Spike down B.
เออ
Last player standing. One enemy remaining.
เอ อไอ้นี่โหดไอ้นี่โหดไอ้นี่โหดอยู่ เป่าเล็กขนาดนั้นมึงมึงยิงแม่นได้ไงวะน่ะ เอาเอาหน่อยเอาหน่อยเพื่อน
Cutting their vision.
เออเก่งเว้ย เพื่อนเพื่อนกูนี่เก่งเว้ย
They are not.
ไอ้คนที่แบกเล่นโหดๆมันเล่นยังไงวะฮะ กูเล็งขึ้นกูเล็งบนแม่งก็เสือกนั่งอีก ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยกูออกไม่ได้ ช่วยด้วย มันดักกู โอ้โห
Spike down A.
Adios.
Still in sight.
เห็นนะเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นแวบๆ
One enemy remaining.
เออ เดี๋ยวเพื่อนกูเน้นวางไงฮะ
Spike down A.
แอะแอะเห็น โอ้โอ้โอ้ช่วยด้วย
One enemy remaining.
โอ้ย
Last player standing.
แบกเอ้ยแบบซะ จริงๆเอ้ยเหี้ย
Spike down A.
โอ้ย หลังๆมาเนี่ยกูเริ่มชักเป็นภาระแล้ว ไอ้เหี้ยเน้นเน้นพูดอย่างเดียวยังไม่เน้นเล่นเลยกูเนี่ย ไอ้ชิบหาย ไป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  อืม ฟังจากเสียงมันน่าอยู่ข้างบนน่ะ เออ
Reloading. Coming through. Go, go, go. Watch out.
Spike is down.
Last player standing.
แม่งโดนสองนัดแล้วนะเมื่อกี้ มันไม่ตาย
Spike down A.
Ah.
โอ้โห กูขอตัวตัวได้ไหม ไอ้เหี้ย
The enemy only looks composed. Their hearts tell a different story.
แปลก ไอ้ด่านที่กูเล่นกี่ทีกี่ทีกูไม่เคยถนัดเลยเว้ย นี่สิ
Slow. Away with you.
ไอ้เหี้ยหลอยไม่โดน โอ้โหไอ้เหี้ยหลอยไม่โดนโอ้โหโอ้ฝีมือไอ้เหี้ยฝีมือ เออไอ้เหี้ยยิงเล่นดิ เออ ไอ้เหี้ยฝีมือ ไอ้
One enemy remaining.
กูหลอยยังหลอยไม่โดนเลย
That's a good spot.
วาง อ่าได้ยินแล้วได้ยินแล้ว เออเออ
One less.
One enemy remaining.
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ เออกูได้ยินเสียงยิงอยู่
It's a shame you had to die, but you are not part of my bigger picture.
ไอ้เหี้ยเป็นตาแรกเลย ที่กูไม่ตาย
Their teeth will shatter in the cold hard dark.
โอ้ยเป็นไปได้เว้ยเหี้ยเป็น ตาแรกที่กูไม่ตาย โอ้สุดยอดสุดยอดเว้ยเออเหี้ยตามหลังเพื่อนดิเออ
Watch out!
ตามหลังเพื่อนตามหลังเพื่อน
Where are you? Reloading.
เอาเว้ยเอาเว้ย
Enemy spotted B.
เออ ไปช่วยไปช่วยไปช่วยเพื่อน
Spike is down.
Bring them You will not kill my ally.
Spike down B.
โอ้โหแม่งบินเป็นนกเลยมึงยิงหัวกูโดดได้ยังไง ไอ้แม่นเหลือเกิน
Last player standing. Match point.
They're just batteries, and I need a recharge.
ยังแม่งแม่นเหลือเกินไอ้เหี้ยเอ้ย เกมสุดท้ายเลยไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งแม่นแม่นมาก ไอ้ที่หนึ่งฝั่งนู้นนะแม่นไม่ชิบหอย วางวางดักไว้วางดักไว้
That works.
ตามหลังเพื่อนตามหลังเพื่อนตามตามหลังเพื่อนแล้วอาจจะอาจจะรอด กูได้ยินเสียงตรงนี้สองตัว
Here we go!
อ้าว มึงเอาระเบิดมาตายตรงนี้ เออ
Uh, I have the spike.
โอ้โห โอ้
One enemy remaining.
Spike planted.
อาจจะมีโอกาสพลิกหน้า เอาเอา เออ ยิงดิ ยิง
Bring them.
เออ
You should have run.
เฮ้ยมีอาจอาจจะมีโอกาสอาจจะมีโอกาส ทำไมกูได้ยินเสียงตรงนี้วะ เสียงเพื่อนใช่ไหม อื้อหือกูยิง เออ
I don't think so.
กูนึกว่าจะยิงไม่ไม่ตายละ
Teleport's ready. Not your best.
เออ
Last player standing.
That's three.
กูยอมตายอย่าเข้ามา อย่าเข้ามานะเว้ย ไอ้เอ้ย อุ้ย เฮ้ยมีโอกาสพลิก
Sudden death.
Look your enemy in the eye. It helps with accuracy.
อย่างน้อยกูก็มีประโยชน์แล้ววะไอ้ช็อตเมื่อกี้
Where are you?
กลับก่อน
Bring them down.
อย่าไปตายงงๆเพื่อนโอกาสเราห้าสิบห้าสิบ ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ไม่ตาย
Teleport's ready.
โอ้โห ไอ้เหี้ยไอ้โดนหัวพอดี
Go, go, go!
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยห้าสิบห้าสิบเพื่อน เอาเอาเอาเรายื้อเรายื้อ เฮ้ยเฮ้ยชนะไอ้เหี้ยพลิกชนะได้ยังไง เอ
One enemy remaining.
อไอ้เหี้ยพลิกชนะ เออไอ้เหี้ยชนะเฉยเลย ไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยอยู่ดีๆพลิกชนะเฉยเลย
Attackers win.
โอ้ย พลิกกลายเป็นชนะได้ยังไงวะ ไอ้เหี้ยกูตายไปยี่สิบเอ็ดตัว โอ้ยเกมหมาจริงๆโอเคโอเคท่านผู้ชมต้องขอจบคลิปนี้ก่อนนะผมเหนื่อยละ ไอ้เหี้ยไม่เน้นเล่นเน้นพูดกูเนี่ยฝีมือไม่มี โอเคโอเคท่านผู้ชมผมต้องขอจบคลิปนี้ก่อนนะโอเคบาย